สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถมาเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี พร้อม Devil Eye นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะโปรเจคเตอร์ของทางร้านทุกตัวเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์นะคะ Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX 55 วัตต์นะคะ พร้อม Devil Eye นะคะ Daylight Audi นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นแบบวิ่งนะคะ ค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ